รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ พาคุณผู้ชมมาส่องฮวงจุ้ยมาดูร้านซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารที่นำบ้านนะคะ มาเป็นเรื่องราวค่ะ ที่แห่งนี้เรียกว่าบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บ้านนะคะเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัย สมัยโบราณเราก็คิดว่าเป็นเพียงแค่ที่หลับที่นอนเท่านั้นเอง เวลาจะไปทำงานจะไปทำธุรกิจ เราก็มักจะเดินทางออกจากบ้านเนี่ยไปข้างนอกแล้วค่อยกลับมาพักผ่อนในยามเย็นหรือว่าค่ำคืนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะ เราสามารถที่จะ work from home หรือแม้แต่ปรับเปลี่ยนบ้านที่จะนำมาเป็นธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะ รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ และที่แห่งนี้รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันค่ะ เราจะเข้าไปดูบ้านเล่าเรื่องกันเลยค่ะ
เริ่มจากบ้านเล่าเรื่องหลังนี้นะคะ ประวัติก็มีครอบครัวเปี่ยมสมบูรณ์เนี่ยมอบบ้านหลังนี้ให้มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร คือคนที่มอบเนี่ยเป็นรอเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวเปี่ยมสมบูรณ์ คือคุณหมอเล็กนะคะ มอบให้ใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ โดยให้ ใช้ สิบ ปี ถ้าเกิด สิบ ปีแล้วถ้ามีการใช้ต่อก็มีการพูดคุยกันนะคะ หลังจากเปิดบ้านเนี่ยก็ชื่อบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรเข้ามา เราจะเห็นที่ฝาผนังจะเห็นภาพวาดโดยคุณชัยราชวัฒน์นักคอลัมนิสต์นะคะนำเด็กไปจินว่าสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ แล้วห้องที่เรานั่งอยู่เนี่ยห้องรับแขกจะเห็นของสวยงามต่างๆเนี่ย จะมีคนใจดีมามอบให้เพื่อให้ เป็นให้ทุกคนเข้ามาได้เห็นอย่างถ้วยชามสังคโลกเนี่ยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะและจาม ชุดเบญจรงค์นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจะมีรูปและสัญลักษณ์ท่านติดนะคะห้องนี้คือห้องรับแขก แล้วก็ ห้องถัดไปนี้จะห้องเป็นห้องประวัติบุคคลสำคัญก็จะสื่อว่าบุคคลสำคัญ แล้วโดยเฉพาะที่เป็นกษัตริย์มหาราชเนี่ยเคยเยือนและเคยผ่านปราจีนบุรีเนี่ยมีหลายพระองค์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจะตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากสินรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้าแล้วก็ท่านอื่นๆที่ทำคุณความดีและทำประโยชน์แก่จังหวัดปราจีนบุรีเราก็จะมีเรื่องเล่าไว้ในห้องเพื่อที่จะเป็นประวัติ ให้ความรู้เผื่อน้องๆหรือใครที่อยากสนใจในจังหวัดปราจีนก็มาศึกษาหาข้อมูลตรงนี้ได้นะคะแล้วถัดไปก็จะเป็นห้องสมุดเล็กๆจะมีประวัติของครอบครัวเปี่ยมสมบูรณ์นะคะบ้านหลังนี้นะคะคือจะว่าเป็นผู้หญิงเก่งคือโดยเฉพาะคุณแม่โปยทิพย์เปี่ยมสมบูรณ์เป็นคุณแม่ของดอกเตอร์ปุรชัยซึ่งแล้วก็คุณแม่ของเจ้าของบ้านนี้แล้วห้องสุดท้ายจะเป็นห้องอาหารเราจะเรียกว่าห้องชาติพันธุ์จะสื่อว่ารากเหง้าของคนปราจีนบุรีเนี่ยเป็นชาติพันธุ์มาตั้งแต่สมัยไหนนะคะเช่นคนลาวลาวพวนเนี่ยจะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามคนจีนจะมาปราจีนบุรีสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้ามาทำเหมืองแร่ทองคำแต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยคนจีนจะมาประเทศสยามในนานแล้วนะคะแล้วก็ชาติพันธุ์เขมรเนี่ยจะติดตามเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมาก็มาในรัชกาลที่ห้าค่ะก็เป็น เป็นเรื่องเล่าภายในบ้านแล้วก็เมืองสมุนไพรนะคะ ก็ปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในสี่ที่เป็นต้นแบบด้านสมุนไพรนะคะแล้วก็อาหารที่มาบ้านเล่าเรื่องทุกคนจะได้ดื่มอาหารเมนู น้ำก็เป็นน้ำสมุนไพรนะคะเพิ่มเติมเรื่องสมุนไพรสำหรับอาหารก็ทุกเมนูจะใส่ในเรื่องสมุนไพรทำให้หลายคนบางคนเข้าใจว่ามีสมุนไพรแล้วไม่อร่อยพี่กลับมองว่านะคะใส่สมุนไพรได้ประโยชน์แล้วก็สามารถเรียนรู้นะคะสื่อสารในเรื่องภูมิปัญญาไทยให้ลูกค้าหรือที่คนที่มาทานอาหารที่บ้านเนี่ยสามารถกลับไปทำต่อได้ที่บ้านค่ะ แล้วก็บ้านเล่าเรื่องเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธินะคะมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพราะนั้นสมุนไพรเช่นเล็บคุดหรือใบกัญชานะคะแล้วก็หูเสือต่างๆเนี่ยทางมูลนิธิสนับสนุนมาค่ะเริ่มต้นคือคือก่อนปีใหม่นะคะหลังจากได้ปลดล็อกว่ากัญชาเนี่ยในส่วนที่เป็นใบ เป็นกิ่งเป็นรากเนี่ยนะคะสามารถ คือปลดล็อกจากยาเสพติดประเภทห้าได้นะคะทางผู้ใหญ่ให้ลองทำเป็นเมนูเอากัญชามาทอดที่บ้านเล่าเรื่องเราจะเรียกว่าเมนูเทมปุระแปะยิ้มนะคะแล้วเราก็เพิ่มเติมในเรื่องพิซซ่าอารมณ์ดีในนี้ก็ใส่ใบกัญชาไปด้วยแล้วก็ในส่วนของน้ำก็จะมีชื่อน้ำไทยล้านลาโดยเอากัญชาเนี่ยเอามาปั่นเป็นน้ำกัญชานะคะสำหรับเมนูอื่นๆเกือบทุกเมนูถ้าลูกค้ามีความตั้งใจอยากจะชิมในกัญชาเนี่ยก็สามารถสั่งแล้วเราก็เพิ่ม ใบกัญชาลงไปในอาหารได้ค่ะในส่วนตรงนี้ทางมูลนิธิก็จะส่งความรู้นะคะให้ข้อมูลที่ศึกษาอย่างเช่นใบกัญชาเทมปุระเล็บคุดที่ทอดนะคะเขามีการศึกษานะคะว่าใบหนึ่งเนี่ยจะมีค่า ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะคะซึ่งจริงๆแล้วค่า ที เอช ซี ปกติ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราศึกษาว่าตรงนี้สามารถทานได้ไม่เป็นอันตรายค่ะในในจากการศึกษานะคะประโยชน์ของกัญชาเนี่ยมีเยอะอย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะในเรื่องผ่อนคลายนอนหลับสบายและมีสารที่ต่อต้านมะเร็งแล้วก็ชะลอความแก่ค่ะในส่วนตรงนี้ทางต้นสังกัดพูดง่ายๆทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีการขออนุญาตตอนแรกขออนุญาตเป็นผู้ผลิตแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเนี่ยคือเพื่อสื่อสารในเรื่องภูมิปัญญาไทยนะคะและให้ความรู้ก็เลยทำเมนูง่ายๆอย่างวันนี้นะคะเราจะทำเมนูเทมปุระแปะยิ้มแล้วก็เมนูพิซซ่าอารมณ์ดีแล้วก็น้ำไทยล้านลาให้ให้น้องได้ชิมค่ะสามารถโทรสั่งแล้วเราก็ โคกับปาจินเดลิเวอรี่ได้ค่ะถ้าอยากรู้ในเรื่องกิจกรรมอย่างเช่นอยากทำไข่เค็มสมุนไพรทองคำอยากทำในเรื่องอาหารอยากทำในเรื่องเมนูน้ำเครื่องดื่มทางบ้านเล่าเรื่องยินดีค่ะแต่ต้องแจ้งต้องทำหนังสือแจ้งจะได้เตรียมตัวเตรียมตัวในเรื่องถ้ามีแขกเยอะเราจะได้เตรียมความพร้อมให้ค่ะ คือท่านใดสนใจนะคะเมื่อชมรายการนี้แล้วสนใจอยากจะมาแวะเยี่ยมบ้านเล่าเรื่องนะคะก็ตั้งอยู่ข้างศาลพระหลักเมืองก็เดินทางมาได้สะดวกทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถไฟหรือรถตู้นะคะหรือติดต่อประสานทางไลน์ของบ้านเล่าเรื่องได้ค่ะบ้านจะเปิดเวลา สิบโมงและครัวปิดทุ่มหนึ่งค่ะ
เราก็ได้ทราบความเป็นมาของบ้านเล่าเรื่องแห่งนี้กันแล้วนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรและที่สำคัญค่ะเรื่องของใบกัญชากับการปรุงเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มรวมไปถึงเมนูอาหารนะคะต้องบอกว่าถ้ามาแล้วอย่าลืมแวะมาชิมค่ะช่วงหน้านะคะอยากจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชิมค่ะว่าเมนูเครื่องดื่มนะคะนั่นก็คือชาไทยล้านลาแล้วก็เมนูที่อยากจะมาชิมมากๆเลยนั่นก็คือพิซซ่าอารมณ์ดีจะมีหน้าตาแล้วก็รสชาติยังไงกันบ้างค่ะ
เมกาลาพลัสคอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติ หกพัน บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถม สอง กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุด หก กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น รับไปถึง หก กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด มาแล้วนะคะ ปฏิทินปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป รับเลยปฏิทินปีใหม่สวยๆแบบนี้ที่มีขนาด เก้า นิ้วคูณ เก้า นิ้ว เลขมงคล สีแดงมงคล และสีทองมั่งคั่ง เหมาะสมกับปีฉลูทองคำ มีทั้ง สิบสอง เดือน สิบสอง นักษัตร และนักษัตรประจำวัน ที่จะทำให้เป็นคู่มือในการดำเนินชีวิต เลือกวันดีวันสมพงษ์ได้ด้วยตัวเองรีบหน่อยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ เมการาเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า ราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษซื้อ หนึ่ง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง สั่ง สอง ชุดรับเมการาเฮอร์เบิลไปอีก หนึ่ง กล่อง จากราคาปกติ เก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด